สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขณะนี้เองเรามายืนอยู่บริเวณของกองการท่องเที่ยวนะครับแล้วใกล้กับริมน้ำเจ้าพระยานะครับขณะนี้เองเนี่ยปริมาณน้ำค่อนข้างจะขึ้นมาพอสมควรนะครับแล้วเชื่อว่าเหตุการณ์ของเมื่อวานนี้นะฮะที่มีน้ำท่วมเข้ามาหลากหลายส่วนหนึ่งที่มาอยู่ตรงบริเวณของท้องสนามหลวงนะครับแล้วก็วันนี้เองเนี่ยเราเห็นบรรยากาศแล้วนะครับเราก็มองว่าภายในวันที่27 28 29 30 31 สิ้นเดือนนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นวันหยุดราชการเนี่ยนะครับน้ำปริมาณน้ำที่คิดว่ากำลังจะเข้ามาหลากหลายซึ่งส่วนหนึ่งมาจากทางอยุธยามาจากทางนนทบุรีนะครับนำพาผ่านริมน้ำแม่น้ำเจ้าพระยานะครับอีกส่วนหนึ่งคือจะมีการผันน้ำไปที่ริมน้ำบางปะกงนะครับบริเวณนั้นเนี่ยนะฮะจะมีปัญหาอยู่ประมาณ 9 เขตนะครับไม่ว่าจะเป็นที่มีนบุรีหนองจอกดอนเมืองนะครับขณะนี้เองผมยืนอยู่บริเวณของกองการท่องเที่ยวแล้วก็ถือว่าเป็นแหล่งส่วนหนึ่งที่บริเวณน้ำปริมาณน้ำจะเพิ่มสูงมากขึ้นในช่วงเย็นๆแล้วก็เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยผมเชื่อว่าคงจะเป็นเหตุการณ์ปกติเพราะว่าขณะนี้เองน้ำกำลังหนุนก็คือน้ำทะเลหนุนนะครับแล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยน้ำจะขึ้นมาบ้างพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับบริเวณน้ำด้านนี้นิดหนึ่งนะครับว่าปริมาณน้ำขนาดนี้ไปถึงไหนอย่างไรแล้วครับเชิญเลยครับ ทุกท่านครับจะเห็นว่าปริมาณน้ำณขณะนี้เองเนี่ยบริเวณของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับหลังการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับก็เป็นบริเวณซึ่งผมยังถือว่าปกติอยู่นะครับแล้วก็ภายในช่วงประมาณสัก6 โมงเย็นหรือทุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับปริมาณน้ำก็จะมากขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับถ้าหากน้ำเหนือไม่ไหลหลากมามากมายนักแล้วก็สำคัญยิ่งคือขณะนี้เองเนี่ยเข้า ฤดูหนาวแล้วนะครับผมเชื่อว่าเหตุการณ์ต่างๆที่ทางท่านผู้ว่ากทมก็ดีหรือแม้แต่ทางภาครัฐก็ดีพยายามให้ความตระหนักเนี่ยนะครับยังไงก็จงอย่าประมาทนะเพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้อาจเกิดขึ้นได้ทุกวินาทีครับคราวนี้อยากให้ทุกท่านเนี่ยนะครับพึงระวังเกี่ยวเรื่องของการขนย้ายสัมภาระบางส่วนนะที่คิดว่าสามารถนำขึ้นสู่ที่สูงได้แล้วก็อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่จะเป็นเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยนะครับดูให้ดีนะฮะเราดูว่ามีปลั๊กไฟหรือว่ามีบริเวณไหนบ้างที่จะทำให้เกิดอันตรายหากเกิดเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่คาดฝันเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันเนี่ยเราจะได้ป้องกันตัวเองได้นะครับขณะนี้เองผมยืนอยู่บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วเมื่อสักครู่นี้มีนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับมาเที่ยวประเทศไทยเราเขายังมีความเชื่อมั่นในประเทศไทยของเรามากนะครับถึงแม้พวกเรานั้นจะกำลังประสบอุทกภัยครั้งนี้แต่เชื่อนะครับว่าคนไทยไม่ทิ้งกันแน่นอนครับเราไปดูบรรยากาศนะบริเวณนี้เนี่ยนะครับยังมีน้ำไหลเข้ามาพอสมควรแล้วก็ผมเชื่อนะครับว่าช่วงเย็นเนี่ยตรงช่วงของบริเวณจักรยานของเราเนี่ยครับซึ่งเป็นโครงการจักรยาน ชมกรุงนี่นะครับผมเชื่อว่าจะมีเฉพาะบางสถานีเท่านั้นที่อาจจะต้องหยุดพักเป็นการชั่วคราวอาจจะเร็วขึ้นกว่าปกติประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับงั้นช่วงนี้เราพาไปดูบริเวณนี้นะฮะว่าสายน้ำเป็นยังไงบ้างเชิญเลยครับ ตรงนี้จะเห็นว่าปริมาณน้ำเนี่ยถึงขนาดเรามีกระสอบทรายขึ้นมาถมอยู่แล้วบางส่วนนะครับก็ยังเชื่อว่าขึ้นมาประมาณนี้เนี่ยจากปกติเมื่อวานที่เรามาเนี่ยประมาณเกือบ 80 เซนถึง 1 เมตรนะครับแล้วก็จะขึ้นไปความหลากหลายด้านบนตรงถนนหลังจากกองการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเชื่อว่าน่าจะขึ้นมาอีกประมาณสัก 50 เซนนะครับแต่เชื่อว่าคงไม่เป็นอันตรายมากมายนักนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ฮะต้องพึงระวังและเฝ้าตระหนักนะครับช่วงนี้ผมขอพักสักครู่หนึ่งเพื่อไปดูสถานีอื่นๆที่เรากำลังจัดโครงการต่างๆดังกล่าวนี้ด้วยนะครับแล้วก็อยากให้พวกเรานั้นอย่ายืนอยู่บนความประมาทครับ